นี่เนี่ยเริ่มย่อยละเริ่มย่อย
โอ้
อ่าอ่าถ้าตระกูลโมกเนี่ยนะเอา
ครับ
อันนี้เนี่ยใบก้ามปูกับไอ้ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับสามอย่างนี้พอแกบดิบนิดนึง
โมกนั่นแหละครับ
อ่าโมกนะฮะโมก
ใช้แค่นั้นเลย
ครับครับเท่านั้นนะฮะ
นี่มาดู ที่หมักดินที่ลุงจ้ำเอาไปปลูก เอาไปปลูกทุกทุกชนิดไหมครับลุงจ้ำนี่
อ่าอ่าครับครับครับ
นี่
นี่นี่เนี่ยเริ่มย่อยละเริ่มย่อย
เอาโอ้
อ่าอ่า
มันย่อยลุงจ้ำมันทำไว้อย่างนี้ นานไหมครับนี่ ก็เอาใบทั่วไปนี่เหรอครับใบที่หล่นมาอย่างนี้นะ
ก็ ใช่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  ประมาณประมาณปีมันก็ย่อยแล้วครับ
มาไว้ ประมาณปีก็ย่อยแล้ว
อ่าฮะอีนี่มันเริ่มจะย่อยแต่ยังไม่ย่อย ยังไม่
อ๋อ
นี่นี่
นี่ครับคือไม่ได้ใช้ดิน ใช้ใบก้ามปูย่อยสลาย
อ่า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 
อืม
แล้วมีมีอีกอย่างหนึ่งคือดินใต้ ต้นก้ามปูอีนั่นดินล้วนๆเลยดินดิน
ดินที่สละ
ดินซุยดินดินเรียกว่าล้วน
พร้อมใช้เหรอครับ
พร้อมใช้เลยอีนั่นน่ะ
อ๋อ
ดินกกต้นมัน
คือคน
แล้วก็ถ้าเป็นไม้พวกตระกูลโมก
โมก
ถ้าถ้าตระกูลโมกเนี่ยนะเอา
ครับ
อันนี้เนี่ยใบก้ามปูกับไอ้ ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับสามอย่างนี้พอแกบดิบนิดนึง
โมกนั่นแหละครับ
อ่าโมกนะฮะโมก
ใช้แค่นั้นเลย
ครับครับเท่านั้นนะฮะ
อันอัน
ได้เลย
โอ้อันนี้ก็อันนี้ก็ ต้อง เอาไว้นานไหมนะครับกว่าจะเอาไปใช้
ก็จนกว่ามันจะ เป็นดินนะดูดูแล้วเป็นดิน
เป็นดินจนย่อยไปเลยเหรอครับ
อ่าเป็นย่อยไปเลยครับ
อ๋อ
เป็นย่อยไปเลย
นี่นะ นี่ก็เอามา
ตอนนี้ก็ใช้ได้ถ้าถ้าจะใช้ก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้เลย
อ่า
มันมันไม่เป็นลาเป็นอะไรใช่ไหมครับเวลาเอาไปลง
ก็ไม่เป็นแล้วถ้า
ไม่เป็นใช่ไหม
ถ้าเป็นลามันก็จะเป็นลาชั้นดีนะ
โอ้ลาชั้นดี
อ่าลาขาว
คล้ายๆลาไอ้ดินคุยไผ่เนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
โอ้
ส่วนส่วนส่วนมากตัวนี้น่าจะเป็นลาดีฮะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลา
ลาดี
เออ
ตัว
อ๋อ
ไอ้พวกขี้เลื่อยพวกอะไรงั้นไม่ใช่
ครับ อืมโอ้ทำไว้อย่างนี้ก็ใช้ทั้งปีครับลุงจ้ำ
โหไม่พอ
ต้องหลายปีเลย
ดูในโรงไงนู่นอีกในโรงเก็บนู่นมี
มันมัน
ไอ้
โดย
ที่กับเขา
ไอ้ที่สลายไปแล้วเหรอครับ
โดยโดยโดยมาก
นั่นอันนั้นน่ะ
โดยมากสมาชิก มาก็ขอไปใช้มั่งก็
ก็แบ่ง
ให้เอ้า
อ๋อ
ไป
ก็ให้เอา
ขอ
แบ่งกันไป
โอ้
แบ่งใช้
แบ่งกันไป
เยอะนะครับนี่ใครจะเอาไปใช้ใช้ก็ ลองทำตามลุงจ้ำดูนะครับนี่
ทำวิธีวิธีไปเก็บไปเก็บแล้วก็ทำกรอบล้อม
มีใช้ ใช้ทั้งปี ไม่ต้องพลิกไม่ต้องอะไรนะครับลุงจ้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย มันจะยุ่ยไปเอง
ปล่อยเลยอ่า เนี่ย
ไม่แน่ใจว่าก็จะมีด้วงอยู่ข้างล่างหรือเปล่าด้วย
ถ้าคุณไม่ได้มานะเดี๋ยวพอมันย่อยสลายแล้วเดี๋ยวจะไลน์ไปให้ดู
อ๋อ
เอาไปให้คุณดู
นี่ อันนี้ใส่ อี เอ็ม ใส่อะไรไหมครับคือล้วนๆเลยไม่ต้องใส่อะไรเลย
อ่า รู้สึกจะใส่เที่ยวหนึ่ง
อ๋อแต่นานมาแล้ว
อ่านานนานมามากแล้ว
อืม
นี่นี่ที่ที่ใบมันเป็นอย่างเงี้ยนะนี่นี่
ครับ
นี่
อ๋อ อันนี้คือใบที่เอามาแรกๆจะเป็นอย่างนี้
อ่าครับ ครับครับ
นานๆไปมันก็จะสลาย
อ่า
ใบก้ามปูนี่
อ่าอ่า
ต้นไม้ชอบเนาะ
ใช่นี่แหละตัวเนี้ยที่เขาตอนเนี้ย
ใช่ใช่
บอนไซปลูกตะโกก็ได้ใช่ไหมครับ
มัน
ได้
เอ
แต่มันต้อง
ทุกอย่าง
่อ
ส่วนผสมอีก
ตะกัวไม่แนะนำ
ตะโกไม่แนะนำ
อ่าถ้าเป็นดินใช้ได้แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูไม่แนะนำเพราะว่ามันเก็บความชื้นไว้มากรากมันก็จะเน่า
อ๋อตะโกใช่ไหมครับเฉพาะตะโก
อ่าเฉพาะตะโกอย่างเดียวอีนี่ไม้เบญจพรรณได้หมด
อ๋อจะพัน
อ่า
อืมแล้วตะโกลุงจ้ำใช้อะไรปลูกครับ
ก็ดินที่ว่าแหละดินใบก้ามปูใต้ต้นก้ามปูอะดินดินร่วน
อ๋อ แต่ต้นอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ดินร่วน
ครับ นี่ครับก็เอาไปลองนี่เป็น สำหรับอันนี้คือจากคนที่มีประสบการณ์จริงๆสร้างบอนไซจริงๆก็จะทำกันอย่างนี้เลย
อ่าอ่า
ก็คือจะมีวนใช้ตลอดนี่มา
อ่ามีร่อนมีอะไรอีก
เนี่ยวิธีการแยกดินของแก
มีสามสเต็ป
อ่า
อ่าเขาจะมีกันเนี่ย
อ่า
นี่คนคนรุ่นเก่าๆจะทำอย่างนี้เนาะ
ใช่ทำเป็นชง
อย่างอาจารย์ไพลีอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้เลย
ใช่ทำชงโล
อาจารย์ไพลีจะทำเป็นกระด้ง
เออใช่ใช่
ได้
อันนี้ก็เขย่าได้เลยเนาะ
โอ้โหเขย่าได้เลย
โอ้อย่างดีเลย
อืม
โอ้แต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันนะเทคนิค
<laughs>
วิธีย่อยดิน
วิธีย่อยสลายดินเอาดินไปใช้